สวัสดีค่ะ อาจารย์หญิงจุฑามาศ ณ สงขลาผู้เชี่ยวชาญด้านพลังหินบำบัดนะคะ วันนี้นะคะ อาจารย์มีเรื่องดีๆที่เกี่ยวกับหินมานำเสนอมาฝากกันนะคะ เรียกว่ามาเล่าให้ฟังกันดีกว่านะคะ ทุกคนทราบไหมคะว่าในช่วงนี้เนี่ยนะคะ เรื่องหินบำบัดเนี่ยมันกลับมาบูมอย่างมากเลยทีเดียวค่ะนะคะ โดยเฉพาะในวงการ hollywood นะคะ คือจริงๆแล้วเนี่ยต้องบอกว่าเรื่องของพลังของหินเนี่ยหลายคนก็คงเคยได้ฟังอาจารย์พูดไปหลายครั้งแล้วเนี่ยนะคะว่ามันทับถมกันด้วยคลื่นพลังงานกันในการก่อกำเนิดเนี่ยหลายพันล้านปีกว่าจะมาเป็นหินนะคะ ดังนั้นมันสะสมพลังไม่ว่าจะเป็นดินน้ำลมไฟ พลังจากแสงอาทิตย์แสงจันทร์นะคะ พลังจากรังสีคอสมิก เอ่อ รังสีต่างๆในจักรวาลนะคะ ดังนั้นเนี่ยเมื่อมันสะสมกันมาหลายพันล้านปีแน่นอนมันเป็นการกักเก็บพลังเอาไว้นะคะ แล้วก็เอ่อพวกคริสตัลหรือว่าพวกหินสีต่างๆเนี่ยนะคะ มันมีหน้าที่มันมีคุณสมบัติที่ดีในการดูดซับพลังงานด้านลบจากตัวเราอะค่ะ เมื่อไหร่ก็ตามที่มีการสัมผัสกันนะคะ เราสัมผัสกับหินเนี่ย เอ่อ มนุษย์เนี่ยนะคะ มีการกำเนิดด้วยดินน้ำลมไฟ การก่อกำเนิดของหินบนโลกนี้เนี่ยนะคะ มีการกำเนิดด้วยดินน้ำลมไฟ มีการหลอมละลายอะไรกันต่างๆนะคะ จนกลายมาเป็นหินก้อนหนึ่งเนี่ยนะคะ ก็คือกำเนิดด้วยดินน้ำลมไฟเหมือนมนุษย์ทุกอย่างเลยค่ะ มนุษย์ก็มีการก่อกำเนิดด้วยดินน้ำลมไฟเช่นเดียวกัน ดังนั้นมันมีการสื่อสารพลังกันได้ เมื่อมนุษย์สัมผัสหินนะคะ นำมาสวมใส่ นำมากำไว้ในมือสัมผัสกันแล้วเนี่ย มันจะดูดซับพลังด้านลบอะค่ะ ออกไปจากร่างกายเรา ออกไปจากตัวเรา หินเนี่ยนะคะ เขาก็จะไปดึงดูดสนามพลังต่างๆนะคะ ที่ดีๆเนี่ย เขาเหมือนสนามพลังเลย ดึงดูดพลังงานด้านบวก ดึงดูดพลังจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่างๆ มาสะสมไว้ในเนื้อหิน เมื่อเราสัมผัสกับหินเขาก็ถ่ายมาให้ตัวเรานี่เองนะคะ ดังนั้นคนก็เลยเชื่อกันว่าหินมีพลังดีนะคะ จริงๆเนี่ยความเชื่อเรื่องหินสี เรื่องพลัง เรื่องของการบำบัดโรคต่างๆ มันมีมาหลายพันปีแล้วนะคะ แล้วมันก็มีอยู่ช่วงหนึ่งที่ เอ่อ ความเจริญด้านอุตสาหกรรม ด้านวัตถุ ด้านอะไรต่างๆ ที่มันดูเหมือนทันสมัยเนี่ยนะคะ เข้ามาแทนที่ ดังนั้นการบำบัดมันก็เลยถูกลดทอนลงไป คนหันกลับมาเชื่อในเรื่องของการรักษาทางแพทย์ การรักษาด้วยการใช้ยา การผ่าตัด การอะไรต่างๆนะคะ แต่เมื่อความเจริญมันถึงขีดสุดนะคะ การบำบัดทางเลือกมันกลับมาอีกครั้งหนึ่ง สักปีประมาณ หนึ่งเก้าเจ็ดศูนย์ นะคะ ตอนนั้นเนี่ยหินบำบัดต้องเรียกว่าถูกฟื้นคืนชีพกลับมาอีกครั้งหนึ่งนะคะ ทีนี้การเอ่อการฟื้นคืนชีพของการนำหินบำบัดมาใช้เนี่ยมันก็แทรกซึมไปทั่วโลกนะคะ มีผู้รู้คนที่สนใจในเรื่องของการบำบัดทางเลือกเนี่ยก็นำหินนำคุณสมบัติที่ได้ค้นพบที่ได้มีการจดบันทึกไว้แล้วก็มาเรียนรู้เนี่ยนะคะนำมาเผยแพร่รวมทั้งอาจารย์ด้วย อาจารย์เป็นคนหนึ่งเนี่ยนะคะที่ได้เรียนรู้เรื่องเกี่ยวกับมหัศจรรย์พลังหินบำบัดนะคะ ตอนไปเรียนเนี่ยมันชื่อหลักสูตรว่า Healing Power of Gemstone นะคะ ก็คือนำพลังของหินเนี่ยมาบำบัด แต่จริงๆนะคะ การจะนำหินบำบัดมาใช้ให้ได้ผลเนี่ยนะคะ ถ้ามันมีการใช้ร่วมกันกับพลังอื่นๆ มันจะยิ่งได้ผลดีนะคะ อาจารย์เนี่ยสอนศาสตร์พลังหินบำบัด อาจารย์ก็นำเรื่องปราณบำบัดนะคะ เรกิบำบัด พลังแสงและสีออร่าจักระต่างๆ และก็การสั่งจิตใต้สำนึกเนี่ยนำมาใช้ด้วยกัน เพื่อที่จะได้การบำบัดนั้นได้เห็นผลนะคะ แต่ยังไงก็ตามค่ะ การพกหิน การสวมใส่หินเนี่ยนะคะ มันก็ยังได้พลังดีๆ บำบัดจิตใจอารมณ์ตัวเองดีกว่าไม่ใส่อะไรเสียเลยนะคะ วันนี้เนี่ยมีเรื่องมาเล่าว่า ช่วง สองสาม ปีที่ผ่านมาเนี่ยนะคะ หินบำบัดบูมมากใน สหรัฐอเมริกา บูมมากในฮอลลีวูด เฉพาะฮอลลีวูดเลยนะคะ เอ่อ เพิ่งไปอ่านบทความมาเขาบอกว่ามีการ เอ่อ สำรวจเนี่ยนะคะ ว่ามีเงินสะพัดเฉพาะเรื่องเกี่ยวกับหิน เกี่ยวกับการ เอ่อ ใช้หินเพื่อบำบัดจิตใจอารมณ์ร่างกายของคนดังในฮอลลีวูดเนี่ย เกิน หนึ่งร้อย ล้านบาทต่อปีนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยจะมีความเชื่อกันอย่างมากทีเดียว บางคนก็เป็นคนดังในฮอลลีวูดที่ ที่อยู่เบื้องหลัง เป็นคนเขียนบทเป็นอะไรต่างๆนะคะ แต่คนหนึ่งที่ เอ่อ คนส่วนใหญ่รู้จักอยู่แล้วเนี่ยนะคะ เป็นบุคคลเบื้องหน้าอย่างเช่นคุณวิกตอเรียเบคแฮมเนี่ยนะคะ เขาบอกว่าคุณวิกตอเรียเนี่ยไม่ว่าจะออกคอนเสิร์ตหรือออกงานแฟชั่นโชว์ เธอจะนำหินที่เป็นผลึกต่างๆมาไว้หลังเวทีด้วยนะคะ เพื่อที่จะทำให้ตัวเองไม่เครียดเกิดความมั่นใจแล้วก็ทำให้บรรยากาศด้านหลังเวทีที่มันจะวุ่นวายอะไรต่างๆมันสงบลงนะคะแล้วก็ได้ผลทุกครั้งด้วย ส่วน เอ่อ มีนักร้องนะคะ คุณอเดลเนาะ เรานักร้องชื่อดังเลยทีเดียวเนี่ยนะคะ เธอบอกว่าเธอจะนำหินเนี่ยวางไว้ในห้องที่ทำสมาธิห้องทำโยคะของเธอ ก็จะเต็มไปด้วย ด้วยหินเหมือน เหมือนหินอันนั้นเป็น เอ่อ ช่วยเธอในด้านสมาธินะคะ มีนักแสดงท่านหนึ่งอะนะคะ ชื่อเคที่เพอร์รี่เนี่ย เธอนอนหลับไปพร้อมกับกำหินไว้ในมือทุกคืนเลยทีเดียว เพราะว่าการทำงานอยู่ในวงการ hollywood เนี่ยมันมีความเครียดสูงมากนั่นเองนะคะ เขาบอกว่าอย่าง เอ่อ เคทมิดเดิลตันเนี่ยนะคะ ทุกครั้งที่เธอ เอ่อ ออกไปไหนมาไหนที่เธอ เอ่อ อาจจะไม่ได้เป็นการแสดง แต่ว่าไปช้อปปิ้ง ไปทำอะไรต่างๆนะคะ ก็จะมีคนเห็นเธอเนี่ยสวมใส่หินที่ชื่อว่าโรโดโคลไซต์นะคะ ติดตัวเอาไว้ แล้วก็เขาบอกว่าวันหนึ่งเคยมีคนซูม เอ่อ คุยกับเธอเนี่ย ก็จะเห็นเลยว่าเธอห้อยหินโรโดโคลไซต์เอาไว้ที่คอนะคะ เธอบอกว่า เธอบอกว่าหินสีชมพูเนี่ยจะช่วยทำให้เธอรู้สึกดีขึ้น อารมณ์จิตใจดีขึ้นตลอดเวลานะคะ ทีนี้เนี่ยเมื่อคนดังใน hollywood เขาใช้หินกันเยอะเนี่ยนะคะ เขาบอกสถิติเลยเนี่ยภายใน ห้า ปีมาเนี้ย มีนักบำบัดที่บำบัดด้วยหินนะคะ แล้วก็บำบัดด้วยการบำบัดทางเลือกทั้งหลายเนี่ยหลายคนมากทีเดียว ดังอยู่ในวงการ hollywood นะคะ แล้วก็มีธุรกิจที่ เอ่อ ทำเครื่องประดับที่เกี่ยวกับหินเพื่อการบำบัดนะคะ เอ่อ มีเม็ดเงินสะพัดมากอยู่ใน hollywood ตอนนี้นะคะ แล้วก็มีคนหนึ่งนะคะ เอมมาลูซี่โนเนี่ย เธอเป็นนักบำบัดด้วยหินนะคะ ด้วยคริสตัล แล้วก็มีคนดังใน hollywood มากมายไปใช้บริการ ไม่ว่าจะเป็นการไปใช้บริการให้เธอบำบัดให้ หรือว่าใช้บริการ เอ่อ ซื้อหินของเธอไปนะคะ เธอจะแนะนำนักแสดงผู้หญิงทุกคนเลยว่าให้พกหินติดตัวโดยใส่ไว้ในเสื้อชั้นใน ใส่ไว้ในเสื้อชั้นในเลย เพื่อที่จะได้สัมผัสหินตลอดทั้งวัน แล้วอารมณ์จิตใจความรู้สึกดีนะคะ ไม่ ไม่เคร่งเครียด ไม่ถูกกดดันเนี่ยนะคะ มันจะดีขึ้น เพราะว่าคือการทำงานใน hollywood มันอาจจะถูกกดดันเยอะอะไรต่างๆเนาะ มีความเครียดสูงนะคะ ก็จะได้รู้สึกดีขึ้น ไม่เคร่งเครียด ไม่ ไม่รู้สึกว่าตัวเองถูกกดดันมากนักนั่นเองนะคะ ทีนี้เนี่ยอาจารย์อยากให้ทำความรู้จักคร่าวๆว่า แล้วหินชนิดไหนล่ะที่ช่วยในเรื่องของการบำบัดนะคะ เอ่อ แนะนำกว้างๆอย่างนี้ว่า ถ้าเป็นหินสีแดงเนี่ยจะช่วยกระตุ้นกระเตื้อง ก็จะทำให้คนที่เฉื่อยชาเฉื่อยช้าเนี่ยมีพลังดีขึ้นนะคะ มีพลังดีขึ้น รู้สึกตื่นเต้น รู้สึกตื่นตัวมากยิ่งขึ้น กระตือรือร้นในการที่จะทำอะไรมั่นอกมั่นใจมากขึ้นนะคะ ถ้าเป็นหินสีส้มก็จะช่วยตัดความวิตกกังวล ตัดในเรื่องของความวุ่นวายใจ ไม่รู้จะเอายังไงดี เป็นคนที่เหมือนสติแตก ปรี๊แตกอะไรเหล่านี้นะคะ มันจะลดอารมณ์อย่างนี้ลงนะคะ ส่วนถ้าเป็นหินสีเหลืองค่ะ หินสีเหลืองก็จะทำให้รู้สึกว่าตัวเองได้รับการเติมเต็ม ได้รับการดูแลที่ดีนะคะ และสีเหลืองส่วนใหญ่แล้ว อย่างเช่นคนรู้จักไหมทอง ก็จะช่วยในเรื่องของนำพาทรัพย์สินเรียกเงินเรียกทองให้ได้ด้วยนะคะ ต่อมาคือหินสีชมพูนะคะ หินสีชมพูซึ่งเป็นหินความรักความสุขอยู่แล้วเนี่ย ถ้าในเรื่องของการบำบัดจะช่วยให้อารมณ์จิตใจเราดีขึ้น เรามองเห็น ความดีของตัวเอง เรารักตัวเองมากยิ่งขึ้น แล้วเราก็มีความสุขดีขึ้นนั่นเองนะคะ ต่อมาเป็นหินสีเขียว หินสีเขียวก็จะทำให้เราสดใส มีชีวิตชีวา ถ้าเราเคยเจ็บป่วย เรารู้สึกไม่ดี รู้สึกย่ำแย่ ทั้งจิตใจอารมณ์ห่อเหี่ยวซึมเศร้าเนี่ย หินสีเขียวจะช่วยปลอบโยนได้นะคะ เป็นหินแห่งการปลอบโยนที่ดีอย่างมากเลยนะคะ ต่อมาคือหินสีฟ้า หินสีฟ้าเนี่ยเป็นหินเกี่ยวกับการจินตนาการ บางคนทำงานในวงการฮอลลีวูด หรือทำงานในวงการเขียนวงการร้องเพลงนะคะ นักแสดง มันต้องใช้จินตนาการเยอะเนี่ยนะคะ ก็มันจะช่วยเราในเรื่องของการเอ่อปิ๊งแวบ มีจินตนาการที่ดี มี มีความรู้สึกนึกคิดทำงานผลงานในวงการบันเทิงศิลปะอะไรต่างๆได้ดีขึ้นนะคะ ต่อมาคือสีน้ำเงิน สีน้ำเงินเนี่ยจะช่วยเราในเรื่องเสริมสติปัญญาความจำนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการจำบท ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเอ่อความจำในการอ่านหนังสือนะคะก็ได้นะคะ แล้วก็ยิ่งดีมากทีเดียวสำหรับเด็กในวัยเรียนด้วยนะคะ ใครอ่านหนังสือไม่จำไม่ค่อยมีสมาธิ เขาจะรวบรวมสมาธิของเราให้เราโฟกัสเรื่องใดเรื่องหนึ่ง ให้จดจ่ออยู่ตรงนั้นอย่างดีมากเลยนะคะ ต่อมาคือสีม่วง สีม่วงเนี่ยเป็นหินแห่งการทำสมาธิเช่นเดียวกัน สำหรับคนที่ปวดหัวเครียด มีปัญหาเยอะ มีเรื่องรุมเร้าต่างๆ นอนไม่หลับซึมเศร้านะคะ แล้วก็เอ่อรู้สึกคิดในด้านลบ หินสีม่วงเนี่ยค่ะ จะช่วยเราให้คลายความตึงเครียดของระบบประสาท ให้เรานอนหลับสบาย แล้วก็ เอ่อ ค่อยๆดึงดูดพลังแย่ๆออกไปจากสมองของเรานั่นเองนะคะ แล้วเรายังมีหินสีขาวค่ะ หินสีขาวเนี่ยจะช่วยให้เราสงบนิ่ง มีสมาธิ แล้วก็หยุดความเร่าร้อนรุ่มร้อนนะคะ และยังมีหินสีดำนะคะ หินสีดำเนี่ยจะช่วยประเภทว่าช่วยปกป้องคุ้มครอง ช่วยดูแล ช่วยให้เราคิดว่าเรามีศัตรู เรามีคนไม่หวังดี มีคนคิดร้ายกับเราเนี่ยนะคะ เวลาเราสวมใส่แล้ว จิตใจเราจะดีขึ้น เราจะรู้สึกมั่นอกมั่นใจว่าเรามีคนปกป้องคุ้มครอง เรามีบางสิ่งบางอย่างที่ดีกับเราปกป้องคุ้มครองเราอยู่นั่นเองนะคะ และสุดท้ายก็คือมันจะมีหินหลากสี เช่นอย่างฟลูออไรต์มันก็จะมีหินหลากสี คือมี มีสีเขียวเข้ม สีเขียวอ่อน สีม่วง สีขาว สีเหลืองอมอยู่ในนั้นน่ะนะคะ เอ่อ มีมากกว่าหนึ่งสี เราเรียกหลากสี หรือว่าลาบราดอไรต์ อมเขียว อมดำ เอ่อ มี มีแสงรุ้งอะไรเหล่านี้นะคะ หลากสีเนี่ยก็จะมีเฉพาะเจาะจงลงไปนะคะ อย่างฟลูออไรต์ก็ช่วยปวดขาปวดเข่าปวดกระดูกปวดฟันอะไรเหล่านี้นะคะ มีเรื่องของการบำบัดที่ดีเกิดขึ้นนะคะ และจริงๆอะค่ะ นักแสดงในฮอลลีวูดบางคนเนี่ยเขาเคยบอกว่า เอ่อ เขาใช้หินบำบัดแล้วเนี่ย เขา รู้สึกว่าตัวเองหายจากการติดยาเสพติด จริงๆตัวหินนะคะ ไม่ได้ช่วยให้เขาหายจากการติดยาเสพติดเนาะ แต่ เขาช่วยเขาในเรื่องของการ สร้างความมั่นใจ แล้วก็ลดละเลิกได้ มั่นใจว่าตัวเองจะไม่กลับไปอีก มั่นใจว่าฉันเนี่ยจะงดได้ละเว้นได้ ไม่ เอ่อ ไม่มีความอยาก มีความอยากน้อยลงอะไรเหล่านี้นะคะ ส่วนการที่จะหยุดได้หรืออะไรมันอาจจะต้องใช้ยาหรือใช้อะไรก็ตามเนี่ย แต่หินจะเป็นตัวช่วยให้จิตใจของเราอะค่ะ รู้สึกมั่นอกมั่นใจนั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นต้องบอกว่าจริงๆอ่ะ อันนี้เป็นการเล่าคร่าวๆนะคะ เอ่อ ถ้าใครสนใจหินไม่ว่าจะนำไปใช้ส่วนตัวเป็นโรคอะไร เอ่อ เจ็บป่วยแบบไหน โดยเฉพาะป่วยทางใจนะคะ ความเครียดก็สำคัญ เอ่อ ความทุกข์ใจก็สำคัญ การซึมเศร้า มีอาการไบโพล่า มี มีอะไรต่างๆที่เกี่ยวกับปัญหาที่มันเกิดจากจิตอะค่ะ จริงๆแล้วหินเป็นวัตถุที่มีคลื่นพลังตามธรรมชาติ ให้หินเป็นตัวช่วยในการยึดเหนี่ยวจิตใจของคุณไว้ เป็นสนามพลังในการดูดพลังด้านลบออกจากร่างกายคุณเนี่ย จะดีมากทีเดียวนะคะ ปรึกษาอาจารย์ได้นะคะ สามารถปรึกษาอาจารย์ได้ว่าเจ็บป่วยอะไร อยากจะใช้หินแบบไหนหรืออะไรต่างๆนะคะ หรือ มีปัญหาการงาน มีปัญหาการเงิน มีปัญหาเรื่องความรักนะคะ ปรึกษากันได้ว่าใช้หินชนิดไหนมาสวมใส่ติดตัว หรือนำมาร้อยรวมกันได้ไหมอะไรต่างๆนะคะ ปรึกษาอาจารย์ได้เลยค่ะ ยินดีให้คำปรึกษาทุกเรื่องนะคะ หรือถ้าสนใจอยากจะมาเรียนหินบำบัดนะคะ ก็เชิญได้ จริงๆอาจารย์มีสอนหินอยู่สองแบบค่ะ หนึ่งเลยคือพลังหินทำนาย ก็คือหยิบหินร้อยแปดก้อนหยิบขึ้นมาเพื่อจะบอกว่าหินอยากบอกอะไรทำนายว่าอะไร กับสองคือหินบำบัด เป็นการบำบัดทางเลือกร่วมกันระหว่าง พลังแสงสีออร่าจักระปราณบำบัดเรกิบำบัดและการสั่งจิตใต้สำนึกนะคะ แล้วก็ช่วยแน่ๆเลยคือถ้าเรียนแล้วในเรื่องหินบำบัดคือ จะบำบัดตัวเองได้ แล้วถ้าเราฝึกไปเราก็จะสามารถบำบัดผู้อื่นได้เช่นเดียวกันค่ะนะคะ อันเนี้ยเอ่อเป็นเรื่องคร่าวๆที่มาเล่ากันนะคะ ยังไงก็ตามฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้อาจารย์ด้วยนะคะ แล้วพบกันในคลิปหน้าค่ะ ขอบคุณที่ติดตามชมนะคะ สวัสดีค่ะ